จากที่ เราสีกาแฟเสร็จแล้วนะครับ ก็ เอามาตากนะครับ ตรงนี้ก็คือกาแฟตากประมาณ สี่ห้าแดดได้แล้วนะครับ หรือว่าอาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ ดูนะครับ นี่คือกาแฟกะลานะครับ ที่ตากเรียบร้อยแล้วนะ ตากเป็นอาทิตย์ไม่ใช่สี่ห้าแดดน่าจะเยอะกว่านั้นนะครับ นี่นะครับ กาแฟอาราบิก้านะครับ นี่นะครับ กาแฟกะลานะครับ ความชื้นได้นะครับ ก็พร้อมขายได้ทันทีเลย ความชื้นก็ได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บก่อนนะครับ นี่นะครับ กาแฟสวยๆเลยนะครับ เก็บอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ความชื้นก็ไม่รู้เท่าไหร่ไม่ได้วัดแต่ คือมันแห้งแบบนี้นะครับ เขารับซื้อกันแล้วที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ เป็นกาแฟ กะลานะครับ ซึ่งก็ถือว่าสวยนะครับ มอดไม่เจาะนะครับ ก็เราก็เก็บเม็ดที่มันแตกแบบนี้นะครับ แบบนี้นี่คือโดนเครื่องสีทำแตกนะครับ ก็แบบนี้ก็คือ อ่าลูกที่มัน อาจจะแดงแต่ว่าตากแดดจนมันดำนะเราก็คัดออกนิดนึงนะครับ ถือว่าสวยนะไม่มีมอดเจาะเลยนะครับ สวยมาก ปีนี้กาแฟกะลาน่าจะแพงนะครับ ก็เห็นเขาโพสต์ซื้อแต่สารดำช่วงนี้ อยากได้สารดำไปนะครับ แต่ว่า ปีนี้กาแฟ ครับไม่ค่อยดกเท่าที่ควรนะ ผลผลิตส่วนมากทุกที่จะลดทุกคนก็จะลดนะครับ นี่นะครับกาแฟ อาราบิก้านะครับเมล็ดกาแฟกะลา พร้อมคั่วได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ กำลังล้างนะครับ
อ่ะถ่ายตรงนี้ใกล้นี่กอนี่
ล้างกาแฟมันยากมากนะครับกว่าจะได้ขายนะครับต้องกรองเอา เศษ อะไรต่างๆออกนะครับ เศษของมันออกนะครับดูนะครับ ต้องกรองเอาเศษอะไรต่างต้องทำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กว่าจะได้มาสวยๆแบบนี้นะครับ ต้องนั่งทำเป็นวันเลยนะครับ กันเป็นวันเลยนะครับ ล้างให้เมือกนะครับ มันออก แล้วก็ ต้องมาเก็บ โอ้โห หลายขั้นตอนนะครับ อันนี้แช่ไว้เมื่อคืนมานะครับ แล้วก็วันนี้ล้างทั้งวันนะครับ แล้วก็ถ้าเรียบร้อยก็จะไปเอาเอาไปตากนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือยังไม่แห้งนะ กาแฟกะลาที่ยังไม่แห้ง เม็ดใหญ่มากนะครับ เนี่ย ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ นี่แหละกาแฟกว่าจะได้มา